สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูบุ๋มในบทเรียนออนไลน์ ของรายวิชาวิทยาศาสตร์ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กันอีกแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการจัดการเรียนรู้ในแบบออนไลน์ ซึ่งที่ผ่านมานักเรียนก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสิ่งมีชีวิตต่างๆ ไปอย่างมากมายแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งในวันนี้ครูบุ๋มก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้นักเรียนได้ทำกันค่ะ ซึ่งจะเป็นบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ
เข้าสู่บทเรียน จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายเกี่ยวกับการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตได้ 2. เพื่อให้นักเรียนนำทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ด้านการจำแนกประเภท และการตีความหมายข้อมูลและลงข้อสรุปมาใช้ในการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ได้อย่างเหมาะสม
เมื่อนักเรียนได้ทราบเกี่ยวกับจุดประสงค์การเรียนรู้ของบทเรียนนี้แล้ว นักเรียนก็พอจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ วันนี้ครูบุ๋มจะพานักเรียนมาสรุปและร่วมกันอภิปราย เพื่อที่นักเรียนจะสามารถอธิบายเกี่ยวกับการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตได้นั่นเองค่ะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ หรือกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ รวมทั้งการจำแนกของกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์ด้วยค่ะ แต่รูปแบบในการจัดการเรียนรู้วันนี้ ครูบุ๋มจะให้นักเรียนแสดงบทบาทสมมุติค่ะ เสมือนเป็นนักท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ที่จะมาทัศนศึกษาเกี่ยวกับเรื่องสิ่งมีชีวิตกันค่ะ
ซึ่งครูบุ๋มได้แบ่งโซนการเข้าชมเป็นทั้งหมด 3 โซนนั่นเองค่ะ ซึ่งในแต่ละโซนจะมีสิ่งมีชีวิตชนิดใดบ้าง เราไปรับชมกันเลยค่ะ ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ โซนที่ 1 นักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่า สิ่งมีชีวิตในโซนที่ 1 นี้ ประกอบไปด้วยสิ่งมีชีวิตชนิดใดบ้าง จากการเข้าชมในโซนที่ 1 นักเรียนพบสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ มีทั้งเสือดาว กวาง นกแร้ง หรือจะเป็นดอกไม้ทะเล แมลง แมงมุม นั่นเองค่ะ โซนที่ 2 ต่อมาในโซนที่ 2 นักเรียนลองสังเกตดูสิคะว่ามีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างที่อยู่ในโซนนี้ และมีความแตกต่างจากโซนที่ 1 อย่างไร และในโซนที่ 2 นักเรียนพบอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ พบพืชพันธุ์มากมายเลย ตัวอย่างเช่นเฟิร์นหรือไม้ยืนต้น ค่ะ และก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการรับชมในโซนที่ 2 ต่อมาเราจะเข้าสู่ในโซนที่ 3 ซึ่งเป็นโซนสุดท้ายกันแล้วนะคะ ครูบุ๋มขอให้นักเรียนตั้งใจสังเกตสิ่งมีชีวิตในโซนที่ 3 นี้ให้ดีค่ะ และเปรียบเทียบว่าจากโซนที่ 1 และโซนที่ 2 ทั้ง 3 โซนนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไร และในโซนสุดท้ายนักเรียนพบอะไรบ้างคะ ใช่แล้วครับ พบเห็ดนานาชนิดแล้วก็รานั่นเอง จากการเข้าชมนักเรียนคิดว่าสิ่งมีชีวิตในแต่ละโซนเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดใดบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือโซนที่ 1 เป็นกลุ่มสัตว์ โซนที่ 2 คือกลุ่มพืช โซนที่ 3 คือกลุ่มไม่ใช่พืชและสัตว์นั่นเองค่ะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่า หากจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตเป็นแบบนี้ เราใช้เกณฑ์อะไร เก่งมากค่ะ นั่นก็คือการสร้างอาหารและการเคลื่อนที่นั่นเอง ซึ่งนักเรียนจะพบว่าสิ่งมีชีวิตมีหลายชนิด แต่ละชนิดมีลักษณะบางอย่างที่เหมือนกัน และลักษณะบางอย่างที่แตกต่างกัน ถ้าใช้การเคลื่อนที่และการสร้างอาหารเป็นเกณฑ์ ก็จะจำแนกสิ่งมีชีวิตออกเป็นกลุ่มได้นั่นก็คือกลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ และกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ ซึ่งกลุ่มพืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองได้และเคลื่อนที่ไม่ได้ แต่สามารถเคลื่อนไหวได้ เช่น กุหลาบ กะหล่ำปี มอส กลุ่มสัตว์เป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองไม่ได้ และเคลื่อนที่ได้ เช่น งู เสือ มนุษย์ แต่ก็จะพบว่ามีบางชนิดที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ เช่น ปะการัง และกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ เป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองไม่ได้ และไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ แต่ก็จะพบว่ามีบางชนิดที่สามารถสร้างอาหารเองได้ บางชนิดรับอาหารจากการย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตอื่น เช่น เห็ด รา จุลินทรีย์ แบคทีเรีย เป็นต้น แล้วมีนักเรียนคนไหนตอบครูบุ๋มได้ไหมคะว่า สิ่งมีชีวิตในโซนที่ 1 หรือกลุ่มสัตว์เนี่ยยังสามารถจำแนกออกเป็นกลุ่มย่อยได้อีกหรือไม่ ใช่แล้วค่ะ เรายังสามารถจำแนกกลุ่มสัตว์ออกเป็นกลุ่มได้นั่นเอง ซึ่งเราจะใช้เกณฑ์อะไรคะ เก่งมากค่ะ นั่นก็คือเกณฑ์การมีกระดูกสันหลังนั่นเอง สัตว์บนโลกมีอยู่หลากหลายชนิด ซึ่งสัตว์แต่ละชนิดอาจมีโครงสร้างภายนอกและภายในร่างกายแตกต่างกันไป เมื่อใช้การมีกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ ซึ่งเป็นโครงสร้างภายใน จะจำแนกสัตว์ออกเป็น2กลุ่ม คือ 1 กลุ่มสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง และ 2 คือกลุ่มสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง โดยกลุ่มสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง คือสัตว์ที่ไม่มีกระดูกแข็ง ที่มีลักษณะเป็นข้อ เรียงต่อกันเป็นแนวตั้ง ตั้งแต่คอจนถึงก้นหรือหางเป็นแกนภายในร่างกาย เป็นสัตว์ที่มีจำนวนมาก มีทั้งที่อาศัยอยู่บนบกและในน้ำ เช่น ฟองน้ำ ปะการัง พยาธิ กุ้ง ปู แมลงต่างๆ และกลุ่มที่2 คือ กลุ่มสัตว์มีกระดูกสันหลัง เป็นสัตว์ที่มีกระดูกแข็งที่มีลักษณะเป็นข้อเรียงต่อกันเป็นแนว ตั้งแต่คอจนถึงก้นหรือหาง เป็นแกนกลางภายในร่างกาย ทำให้ร่างกายคงรูปร่างอยู่ได้ ซึ่งสามารถจำแนกเป็นกลุ่มตามลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ออกเป็น 5 กลุ่ม คือกลุ่มปลา กลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก กลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน กลุ่มนก และกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม แต่ครูบุ๋มสงสัยค่ะว่ามีนักเรียนคนไหนยังจำได้ไหมคะ เกี่ยวกับลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มต่างๆ หากนักเรียนคนไหนจำได้ ช่วยครูบุ๋มตรวจสอบความถูกต้องด้วยนะคะ ลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มต่างๆ กลุ่มปลา เป็นสัตว์เลือดเย็น หายใจโดยใช้เหงือก มีครีบช่วยในการเคลื่อนที่ ผิวหนังบางชนิดมีเกล็ด บางชนิดไม่มีเกล็ด ดำรงชีวิตอยู่ในน้ำตลอดชีวิต ส่วนมากออกลูกเป็นไข่ แต่บางชนิดออกลูกเป็นตัว ตัวอย่างเช่น ปลากัด ม้าน้ำ ปลาตะเพียน ปลาฉลาม กลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก เป็นสัตว์เลือดเย็น ผิวหนังเปียกชื้น ไม่มีขน ไม่มีเกล็ด ตัวอ่อนจะหายใจโดยใช้เหงือก อาศัยในน้ำ ไม่มีขา เมื่อโตเต็มวัยจะหายใจโดยใช้ปอดและผิวหนัง อาศัยอยู่บนบกและวางไข่ในน้ำ ตัวอย่างเช่น กบ เขียด สลาแมนเดอร์ กลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน เป็นสัตว์เลือดเย็น หายใจโดยใช้ปอด ผิวหนังแห้ง ลำตัวมีเกล็ดแข็งปกคลุม มีสี่ขาหรือไม่มีขา อาศัยได้ทั้งบนบกและในน้ำ วางไข่บนบกและไข่มีเปลือกแข็งหุ้ม ตัวอย่างเช่น เต่า จระเข้ งู กิ้งก่า กลุ่มนก เป็นสัตว์เลือดอุ่น หายใจโดยใช้ปอด มีจะงอยปากแข็ง ขนเป็นแผง มีขาหนึ่งคู่ ปีกหนึ่งคู่ มีเกล็ดที่ขาและนิ้วเท้า วางไข่บนบก และไข่มีเปลือกแข็งหุ้ม มีนกบางชนิดบินไม่ได้ และบางชนิดว่ายน้ำได้ ตัวอย่างเช่น ไก่ เป็ด นกยูง นกกระจอกเทศ กลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม เป็นสัตว์เลือดอุ่น หายใจโดยใช้ปอด มีขนเป็นเส้นปกคลุมลำตัว ส่วนใหญ่อาศัยบนบก มีบางชนิดอาศัยอยู่ในน้ำ ตัวอ่อนเติบโตในมดลูกของเพศเมีย มีต่อมน้ำนมใช้เลี้ยงลูกอ่อน ส่วนใหญ่ออกลูกเป็นตัว ตัวอย่างเช่น โลมา พะยูน สุนัข ลิง วัว ตุ่นปากเป็ด เอ แล้วนักเรียนคิดว่ายังมีสิ่งมีชีวิตในโซนใดอีกคะที่ยังสามารถจำแนกออกเป็นกลุ่มย่อยได้ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือโซนที่ 2 กลุ่มพืชนั่นเอง ซึ่งนักเรียนก็จะเห็นว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชนั้นก็จะมีหลากหลายชนิด ซึ่งหากเราใช้เกณฑ์การมีดอกเป็นเกณฑ์ในการจัดกลุ่ม ก็จะทำให้ได้กลุ่มพืชออกเป็น 2 กลุ่ม คือ 1. กลุ่มพืชดอก และ 2. กลุ่มพืชไม่มีดอก ซึ่งกลุ่มพืชไม่มีดอกเป็นพืชที่มีส่วนประกอบต่างๆไม่ครบ และที่สำคัญก็คือไม่มีดอก ผล และเมล็ด จะสืบพันธุ์โดยการสร้างสปอร์ เช่น มอส เฟิร์น ผักแว่น ต่อมากลุ่มพืชดอก เป็นพืชที่มีส่วนต่างๆครบ คือ มีราก ลำต้น ใบ ดอก ผล และเมล็ด เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจะมีดอกเป็นอวัยวะที่ใช้ในการสืบพันธุ์ของพืช เช่น กุหลาบ ชบา อัญชัน และนอกจากนี้พืชดอกยังสามารถจำแนกออกเป็นกลุ่ม โดยใช้เกณฑ์การมีส่วนประกอบของดอกเป็นเกณฑ์ แบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม คือ 1. ดอกสมบูรณ์หรือดอกครบส่วน ซึ่งเป็นดอกที่มีส่วนประกอบครบทั้ง 4 ส่วน คือ กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมีย อยู่ภายในดอกเดียวกัน เช่น กุหลาบ ชบา พริก และ 2. ดอกไม่สมบูรณ์ หรือดอกไม่ครบส่วน ซึ่งมีส่วนประกอบของดอกไม่ครบทั้ง 4 ส่วน อาจขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปในดอกเดียวกัน เช่น มะละกอ ตำลึง ฟักทอง และหลังจากที่เราได้รับชมสิ่งมีชีวิตต่างๆมากมาย รวมทั้งได้สรุปความรู้เกี่ยวกับการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตแล้วเรียบร้อย ครูบุ๋มก็เลยจะมาสรุปสิ่งที่เราได้เป็นแผนผังสั้นๆ ให้นักเรียนได้เข้าใจมากขึ้นค่ะ จากแผนผังนี้นักเรียนก็จะเห็นว่าสิ่งมีชีวิตที่มีมากมายอยู่บนโลก หากเราแบ่งเป็นกลุ่มโดยใช้เกณฑ์การสร้างอาหารและการเคลื่อนที่เป็นเกณฑ์ ก็จะสามารถทำให้เราได้กลุ่มสิ่งมีชีวิตออกเป็น 3 กลุ่มค่ะ นั่นก็คือ กลุ่มสัตว์ กลุ่มพืช และกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ ซึ่งในกลุ่มสัตว์ก็ยังสามารถแบ่งออกเป็นกลุ่มย่อยได้ โดยใช้เกณฑ์การมีกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์นั่นเอง ซึ่งสามารถจำแนกกลุ่มสัตว์ออกเป็น 2 กลุ่มนั่นก็คือ สัตว์มีกระดูกสันหลัง และสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ซึ่งสัตว์มีกระดูกสันหลังก็ยังสามารถจำแนกตามลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ออกเป็น 5 กลุ่มค่ะ นั่นก็คือกลุ่มปลา กลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก สัตว์เลื้อยคลาน กลุ่มนก และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนั่นเองค่ะ และในกลุ่มพืชก็ยังสามารถจำแนกออกเป็นกลุ่มย่อยได้เช่นกันค่ะ โดยใช้เกณฑ์การมีดอกเป็นเกณฑ์นั่นเอง ทำให้ได้กลุ่มพืชออกเป็น 2 กลุ่ม นั่นก็คือ กลุ่มพืชมีดอก และกลุ่มพืชไม่มีดอก ซึ่งกลุ่มพืชมีดอก ก็ยังใช้เกณฑ์การมีส่วนประกอบของดอกครบส่วนและไม่ครบส่วน เป็นเกณฑ์ในการจำแนกพืชดอกอีกเช่นกันค่ะ ซึ่งทำให้ได้ดอกทั้งหมด 2 กลุ่มนั่นก็คือ ดอกสมบูรณ์หรือดอกครบส่วน และดอกไม่สมบูรณ์หรือดอกไม่ครบส่วนนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะจากกันไปครูบุ๋มก็มีกิจกรรมแบบทดสอบความรู้เกี่ยวกับเรื่องการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตให้นักเรียนได้ทดสอบกันค่ะ ไปดูกันเลย ให้นักเรียนพิจารณาภาพต่อไปนี้นะคะว่าสิ่งมีชีวิตในข้อใดแตกต่างจากพวก ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือข้อที่ 3 เพราะว่าเป็นเห็ดอยู่ในกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นั่นเองค่ะ ต่อมาสิ่งมีชีวิตในข้อใดต่างจากพวกคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือข้อที่ 2 เพราะว่าเป็นกลุ่มพืชนั่นเอง ส่วนข้อที่ 1 และข้อที่ 3 เป็นสิ่งมีชีวิตที่จัดอยู่ในกลุ่มสัตว์ค่ะ และข้อต่อมานักเรียนคิดว่าภาพใดคะที่แตกต่างจากพวก ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือข้อที่ 1 นั่นเอง เพราะว่าเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลัง สัตว์ในข้อใดแตกต่างจากพวก ข้อนี้ตอบข้อที่ 3 นั่นเองค่ะ เพราะว่าข้อที่ 3 นั้นเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง และสัตว์มีกระดูกสันหลังในข้อใดมีอุณหภูมิร่างกายต่างจากพวก เก่งมากค่ะ นั่นก็คือข้อที่ 1 นั่นเอง การเลี้ยงลูกของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มใดแตกต่างจากพวก ข้อนี้ตอบข้ออะไรดีคะ ใช่แล้วค่ะ ข้อที่ 2 เพราะว่าเลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนั่นเอง และพืชในข้อใดเอ่ยแตกต่างจากพวก ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือข้อที่ 1 เพราะว่าเป็นพืชไม่มีดอก ซึ่งแตกต่างจากข้อที่ 2 และ 3 นั่นเอง และข้อสุดท้าย พืชดอกในข้อใดคะที่แตกต่างจากพวก เก่งมากค่ะ นั่นก็คือข้อที่ 2 เพราะว่าเป็นดอกไม่สมบูรณ์ หรือดอกไม่ครบส่วนนั่นเองค่ะ
เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้และทำกิจกรรมรวมทั้งสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้แล้ว ครูบุ๋มก็มีการบ้านมาให้นักเรียนได้ทบทวนเกี่ยวกับการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตกันค่ะ ซึ่งจะเป็นการสรุปความรู้ในรูปแบบของ Mind Map ค่ะ โดยนักเรียนสามารถดาวน์โหลดใบกิจกรรมได้ตามชื่อไฟล์ด้านล่างนี้เลยนะคะ แต่ถ้าหากนักเรียนคนไหนไม่สามารถดาวน์โหลดและปริ้นออกมาได้ นักเรียนสามารถทำใบกิจกรรมนี้ลงในกระดาษ A4 หรือในสมุดที่นักเรียนมีก็ได้เช่นกันค่ะ
การทำใบกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนสรุปความรู้เกี่ยวกับเรื่องสิ่งมีชีวิตว่ามีการจัดกลุ่มในลักษณะใดบ้าง ซึ่งนักเรียนอาจจะดูตัวอย่างตามที่ครูบุ๋มแสดงให้หน้านี้ก็ได้นะคะ และก็นักเรียนสามารถเพิ่มเติมตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตในแต่ละกลุ่มได้เช่นกันค่ะ
และถ้าหากนักเรียนคนไหนทำใบกิจกรรมเสร็จแล้วเรียบร้อย อย่าลืมถ่ายภาพใบกิจกรรม และส่งกลับมาในแพลตฟอร์มของโรงเรียนตามวันและเวลาที่กำหนดด้วยนะคะ หากนักเรียนต้องการศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับความรู้เรื่องการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิต นักเรียนสามารถศึกษาได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้ครูบุ๋มขอขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนและตั้งใจทำกิจกรรมค่ะ และสำหรับวันนี้ครูบุ๋มขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ